มาครับมื้อนี้ก็สิมาผัด มาม่าผัดซีอิ๊วเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
เลี้ยงหลาน มันดูในคลิปเลยอ่ะมันในคลิปตอนที่เขาโยน อ้าว
ผัดไข่นะครับผัดไข่ให้สุกก่อน อ่ะ มันเดี๋ยวลงเลยบัด นี่ นี่
ก็กินหมู อ๋อ
หมูนี่ลวกแล้วนะครับลวกแล้ว
เอ๊ะ
จับวุ้นเส้นนิดนึงอ่ะใส่วุ้นเส้นไปนะ
อันนี้จะกินด้วยไหม เดี๋ยว กินมาม่าแบบ กับเส้นกับไข่ที่ฮันนี่ชอบกินไข่
ใส่ซอสลงไป
เอาฮันนี่ไปไหนอ่ะเดี๋ยว
เพื่อความสวยงาม สีสัน ซีอิ๊วดำใส่ซีอิ๊วดำเลยครับ ใส่น้ำปลา น้ำปลาพญาอุด อ๋อซอสหอย ใส่ซอสหอยลงไป ผัดซีอิ๊ว เอา ลืมเปิด
ลืมเปิดเลยค่ะคุณย่า ต่อไปใส่น้ำตาล
น้ำตาล ผัดซีอิ๊วต้องใส่น้ำตาล อันนี้ พระเยซู ชูครับ
ตอนก็หั่น กับ
นั่น
ว้าว
นี่คลิปผมเนี่ยผมมีตัดต่อนะครับ ไม่มีตัดต่อ
ว้าว
โอ้ยตะกี้ก็เฮ็ดงานอยู่สุขุมวิทพุ่นละครับเป็นเชฟอยู่สุขุมวิทพุ่นละครับ กลับบ้านมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า มาใส่อีกสีบ่ทันงาม จักหน่อย นั่น
หอม หอมมากเลยอ่ะ
เอ้ย
หอมมาก
มาเอาถาดมาใส่บัดนี้ ซิมบัดนี้ อื้อหือ แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
กินหน่อย ชิมดูหน่อยได้ไหม ชิมหน่อยนะ ขอชิมหน่อย
พริกไทยลงไป โรยด้วยพริกไทย เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว